คือว่าให้อยู่เสานี่
ให้อยู่ใจ
อ่ะขันเลย
ใช่
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีทรงเทงๆนะทุกคน เมื่อนี้นาค่อยไม่ได้พาพี่พาน้องอ้อไปให้ไปหน้าค่อยได้เมื่อนี้นาสิไปหน้าเขาสนิ้มทุกคน อาหารเกิดอีกแล้วทุกคนเอ้ย ไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะว่าพี่เลือกอะ เดี๋ยวก่อนไปก็เนอค่อยกาต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ห้ามาติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาเฮ้อคอยเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ไปทุกคนไปเบิ่งน้ำเดียวว่าเป็นพี่เลอ ไปสามคนได้มั้ยได้
มาเด้
มาปั่นแล้วก็มาแม่น มาแม่นไม่ได้อยู่เอาอีล่ามันนี้นะไปกินอาหารดีอยู่นะไป ไก่เติบและน่าสนิมกะ ตอนนี้กาเดินทางมากะไก่เติบแล้วทุกคน หน้าสนิมนั่นเป็นหน้าโคกคนได้ทุกคนเลย นี่ เขาไปกับเขาหน้าไปซี่อยู่เนี่ยนะหน้าไปซี่อยู่กับไปก็ไม่เพิ่น ขี่รถเดี๋ยวขี่รถจักรไป เขาสนิมจะน่าจะออกก่อนแล้วแหละ มาฮอดแล้วทุกคนเลย อันนี้แหละเป็นอันเพลงหน้าเขาสนิมหลังนี้
เดี๋ยวบ่ พืชเรา
มาฮอดแล้วทุกคนเอ้ย มาเจอเขาเจ้าอันโค้งฮอดขั้นตอนนี้แล้วได้
โอ้ต้องขึ้นเขา ฮะ
เมาไหม
ทอดเนี่ยมันมากินคือเนี่ยวะ เฮ็ดมีเป็น
เฮงอยู่พี่ครับ
ย้ายตามเดินโคกนี่
นี่เจ้านิ้มกะ
มายังหยาง
มาแต่เฮิงบ่นิ้ม
สบายดี มาแต่เหิงแล้ว
เออเอ็ดเดลเลอร์
ครับยายข้างเฮาไอ้เต้มันมาแล้วขี่รถมาแล้ว
เพราะว่าหางมัน
อ่ายินไหมเชื่อตา
เออตาไม่เราเลย
เกาะไหมบ่เนี่ยเลย
เออนี่แม่นบ่พูดวิวิยายังเธอน่ะนิ่ม
จัก <laughs> ไม่ได้มา
เรา
สงสัยแล้วเจ้านิ่ม
เลย
เราอย่าง
เพิ่นล้มโง่เลยทุกคนเลยแต่ว่ามีแม่นว่าตั้งใจจะล้มไปว่ามันห้องเนาะ
มันห้องไหม
เออมันห้องใหม่ มาเอาอันพูดซีนโง่ซอยสนิมมันนี้นะทุกคนเลย
ลงเลยสีฉันเลย
ตา
เล่น
กินซีนดุเนาะ
เอ๊ะจะเอ๊ะจะพูดวันนี้
มา
พอเฮ็ดสิบห้าพูด
ว่าคนนี้แม่ห้อยไว้ในใน
สิบห้า เออพูดละแสนบ่ เออ หมดแม่บ่นี้มั้ยนะ
หมดแม่ล่ะ
เออ
มาคนนี้
สาธุคุณ
เด็
ว่าคนนี้ห้อยไว้แล้วนะ
ย่าพูด
เขาแยกอัน
มึงมาเฮ้ยมันเลี้ยงงูกัน
สินโซนสิเฮ็ดพูดแล้วทุกคนเลยมาฮอดเซอะ
แก้วกี่การ
ลายคนเหรอลายปลายนะ
พี่เลอหัวหน้าไปซี่มาฮอดแล้วก็เย็นรถนี่นะ
เชิงก่อนจะเขาขี้เหล้า
เขาจักแล้วว่าเจ้าขี้เหล้านะหัวหน้าไปซี่
บ่ได้ บ่ปั่นบ่เย็นนี่นะ
แม่นบ่ก็มาเห็นมาปั่นกินจ้ะ
เออมา มาก็เป็นบ่ซื้อมาอยู่ปั่น เอามาปั่นนะ บ่ได้เจ้าเอามานะ บ่ได้เขาเจ็บท้อง อ่าน
ให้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 
ใครงูตายนะ
ให้หัวใจ
พวกเขาที่กินเด็กคนเขาเขาที่กินเด็ก
รับ ไปล่ำเบิ่ง โอ้หอดโคมันดิ
เออ
บ่สลาเฮา
โอ้มีแล้วกันในนี้ล่ะ
สลาเฮาโง่เฮานะไปล่ำเบิ่งมันมีแล้วได้ได้
เรา ร้อยแล้วเนาะ
ทางกูดงัวกะ
อันนี้ไปล่ำนี่ก็มีแล้วก็ล่ำนี่รถนี่นะ
โอ้ลำมึงมีแล้วลำเบิ่งเด้อ
เออมีลำลำหา
ถ้าแต่ไปล่ำรถนี่นะ
ลำโชหาอยู่
อ่า
โยเขาไปแก้แล้วมันก็ดีเฮ้ย
แต่น้องเจ้าหามีอยู่แล้ว
ผู้เสือผู้เสือก็สุดแล้ว อ่ะย่อย
เออแล้วแต่คำเชื่อเพื่อมันน่ะเนาะ
โอ้หลายก็รอได้ มันมีแกมนี่หางแกมเลยมีจี้
น้าห้าวนมมันนะพี่
สองไร่ได้มันนี่แหละ
อ่ะให้ขันเลย
ว่า
ใช่
ข้าง
ก็รถเรากินได้เลยได้อีพอ
แล้วตื่นเจอ
หัวทันแล้วนะ
<laughs> ตกใจไม่ความจริงพี่จ้า
มันมาเอา
แม่แล้วเนาะ
ฟังสงกรานต์
เอาเอาเชื่อมัน
หมูทันแล้ว
ปั่นจะไหมมันเพิ่มไปจอมไปจน นะก็เห็นมันมีกับปองเลยนะเพราะมันไปทั้งเพลงพุ่น เพลงห่างเออโอ้ยเธอตกเลยครับ
ลายแถวนี้เลย
มาเสื้อแล้วมันมีแหงนะมัดมันดู
มาได้งูโคกเขาโอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
เสื้อทองยางนะมันมาแล้วก็พันแป๊บ
โอ้อย่าอยู่รู้อยู่เนาะ ลูกมันตัวนี้หัวมาน้อยตัวนี้
โอ้มันน้อย
ลูกมือตัวนี้บ่ ตัวนั้นพุ่งยาว
ทางที่โคโพนมัน
เต้ก็สบายแบบนี้นะเลาะเลาะแล้วล่ะดำๆนะ
โตแล้วล่ะ
โน้น้ำพออีเฮ้ย
มาพยางมดมด เป็นพยางเนาะนั้นมัน
พยางว่าอยู่ไหน
คือพยานข้างใน
เนี่ยนั้นมัน
อ้าโง่อีนิ่มกินพยางพ่อแล้ว
เนาะนั้นมันเฟ้ย
ปืนหนึ่ง โง่
เจอเลยคุณ
โง่จุดตัวแดงก็จะบ่รอด
ปันมาเจ้ามาชวนลูกเห็นมาเท่า มาแต่พุ่นนะ
โอ้ฝ่ายนี้เนี่ยสำหรับโคเครื่องในมันนะทุกคน ทางพุ้นนะโคซีน
เดียว
อันนี้นะบายขี้อันนี้นะ
หนังนี่หนังนี่คุยนี่อิ่มตลอดแล้ว
เออซอยไปนำ
เพลงพอละมั้ง
กินไปนำ
ข้าได้กินมดบ่งู มีเม็ด มีเม็ด ค่าลงดินจะกินเนี่ยคนแปดคนพอดีไรเอาเงินอยู่นี่ก็แล้ว
มาทางกองไฟไปก่อนทุกคน โอ้หัวหน้าปลาซิวก็เฝ้าอยู่กองไฟเฝ้าไปเลยหัวหน้าปลาซิว
เอานม
ปีงนมมัน
โอ้เลิกไปมากก็เด้อนมนะ
ปีงเขาปั่น
เอาอีละมาปั่นอีละ
ปั่น
น้ำไอ้นาคือมาปั่นนะนมมาปั่นพี่เลยเออมาแม่นเลยจ้ะ
ปีง
แม่นเอามือเฮิดเลยจ้ะ
แต่บ่แม่นนม
เอามาแม่น ฮะ
เฮ้ยยังเอาเลย
เสียดายอยู่
จุกก็ได้ไปกินมาดิ
ทำเขาอ่ะ
อ่ะอยู่หมอกเลยฮะ เออหมอกรถ
บอกห้าวก็เยอะหลายคนเติบได้
ตอนหน้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันห้าวกันได้เล้งล่ะ
ตอนนั้นกับตอนนี้บ่คือกันเลยวะ
ชอบ
แซ่บบ่แม่น อืมแม่นปิดปีกห่าวนม ห่านห่านห่านหัวหน้าไปซี่เรียกว่าเฮ้อมาปั่น
ปั่นปั่นจงเฮ้อนี่นะปั่นปั่นมือกินแล้ว
เอ ยคิดโตตาเห็นแล้วนะไปซี่อยู่นี่
แขวปั่นแขวเละแล้วก็เฮ้อปั่น
ระวังเด้อระวังนมข้าแฮวเด้อ
นี่นั่นน่ะบ่ปั่น
แม่นมาแฮวบอกนะแฮวห่างกันนะ คนตอนนี้กะ สีฮอดขั้นตอนอันแบ่งพูดแล้วนะ นี่ สองคนเลยแบ่งพูดกัน
สองคนก็ผู้เจ้าช่วยสองเธอนะ
เอาเลยเด้พูดผู้ใจควายจะเอาเด้ เห็นมันลายเอสิบเก้าอีแล้วแต่เก้าสิบแปดทีนี้บัดก็ถามทีนี้ทีนี้ว่าเอสิบห้า
พูดเรา
ยับขึ้นยับขึ้นอยู่นั่นก็ฮอดเจ้าดอก
ก็พูดเรา
เออเล่าเด้อใจเด้อเล่าเด้อ
ก็พูดเราวนเลย
พูดเล่าเด้อได้แต่ใจได้พูดเล่าได้
พูดเรา หามีกินบ่ฉีนที่กินแล้วมือนะ
ปันละแม่ตาปันเดียวตา
บ่ละไปแล้วไปแล้วไปแล้วยาเลย อิ่มละ
เคยเฮ็ดแน่นะ
เป็นเรื่องพนิ่ม หืมเขตล่ะ <laughs> อุกอังล่ะ ปันไปปันมาภาษียังหลายอยู่
เฮ็ดเศร้าเอาเฮ็ดเศร้าเอากันนะ
ชุ่มปันเดียวเนี่ยน้อยนั่น
ก็จะแล้วแล้วล่ะกำลังปั่นเครื่องในกำลังอันปั่นเครื่องในมัน เดี๋ยวนี้สักหน่อยก็เอาพูดดิ ตัวก็คือพอนิ่มนั่นแหละมักเจอดู
ว่าลูกไปกลมนี้นะ
ตัวนี้ละหลายไหมไม่
ไม่มาเอาอันนั้นบ่
เอาไว้ขนาดนั้นมาสิอยู่เนาะชอบมึงอยู่
เอาอันนั้นแล้วมาเจ้านะ
แล้วจะพ่อนว่าเอาตัวนี้ละหลายอยู่พ่อนเรา พ่อนนานตาเพิ่งอยู่ หาจับไปเชื่อพูดด้วยล่ะ ลุบเลย
ช้าก็ได้เอาพูดแล้วลีลาเลยนะ
ย่าละมันลายพูดแล้วนี่กะเล็ดกินนี่มด ท่านย่าบ่ปันเลยย่าท่านเอาย่าเอาได้ไง
เอาแล้วนะ
โอ้ตาตั้งแต่ซิดลายนะตา ตา
ตาตาดีนึกตาได้ชอบ
กับชิ้นเนี่ยมาโหลด
ชอบมึงตะเฮงเลิกตานะ
เอาเอ้ยจะได้ขอหัดเลย
เอ๊ะ
เลิกเลยเลิก
เอารถดิ
ก็จะว่าเอาอันนี้ละ
น้ำเดียวแล้วมั้ง
เออน้ำเดียวกับพอฮัท
นั่งนี่ก็เอาบ่
ได้ก็เอาได้ก็ปะ
ไม่เอาก็ยาน่าโทษ
มาพี่
อ้าว
รถเป็นวาดหนึ่งวาดบาทหนึ่งนะมันจะวิทย์ว่าจะรับเออรับไม่ใช่แล้ว ยังรูดตอนนั้นเฮาอยู่เครื่องอยู่
ปอจุด ถึงกระตา
ก็เลยจะพูดนะ
คอยก็เอาพูดแล้วแล้วทุกคนนะอาปนกะเริ่มมาแล้วได้
ปิ้งปะไว้หน่อยหน่อย
นี่ซีนกะ หลายๆเติบ
เออก็หลายไปตรงนี้ละ
เจ้านิ่มเนี่ยเจ้านิ่มเอาสักพูดเจ้านิ่ม
เอาลายกัน
เอาลายก็มู่
โลยงานนี้นะ
เลิกคำว่าดีใจแม่นวันนี้ดีใจคืออันหัวหน้าไปซิวว้าวว่าไอ้ยมแล้วบ่
ได้
อย่าบอกไอ้ยม
ใจแล้ว ให้ชาพร้อม
ตอนนี้ก็มาว่าเธอแล้วทุกคนเดี๋ยวสิเทซีนเบิ่งก่อน หลายเติบได้ซีนกะ วันนี้นะสิเฮ็ดเมนูปิ้งเพราะว่าลาบมาเพก็ได้กินแล้วเนาะ สิเลือกเอาแต่ซีนมานี่ปิ้งจำแจ่วแจ่วเพนะทุกคน เดี๋ยวไปเลือกซีนเอาเลือกเอาแต่ซีนมัน ส่วนกระดูกไปเลยนี่ก็เป็นกินมื้อหน้านะ กระดูกกับเครื่องในมันนี่ มันนี่สิเอาแต่ซีนมันนี่ซีนมันเนี่ย ทุกคนอันนี้เป็นซีนที่ค่อยคัดเลอะเยอะอันปิ้งกิน นี่หลายเติบเลยซีนทั้งหมดนั่นนี่เนี่ยเอาเสื้อกาก กาเกมแล้วแล้ว แป้งโน่น้ำตาลเกลืออันนี้นะเป็นกระเทียมกับโฮจิเคอร์ตำปนเดียว มาปรุงเครื่องเลยแบบนี้ปรุงเครื่องก่อนแบบนี้ บ่ได้ปลาไม่เยอะ
เม็ดหนึ่งคือหมูกับปะ
แบบนี้มาก็ล่นให้มันเฮาเนื้อเฮานางก็ทุกคนปรุงเครื่องแล้วนะ นี่ทุกคนตอนนี้กามาร์กไว้กับเฮิงเติบละเดี๋ยวอันมาปิ้งก่อนบัดนี้น่าจะเฮาเนื้อเฮาหนังแล้วล่ะ ตอนใหญ่ ตอนนี้กะนีบแล้วแล้วทุกคนสี่ปิ้งนะ ปิ้งง่ายๆทั้งหมดเดี๋ยวไปค้างไฟก่อนมานี่ สามปิ้งเต็มพร้อมทุกคนเลย มาเบิ่งอ่ะทางปิ้งซีนก่อนทุกคน นี่ เริ่มแฮมละ อ๋อ นี่สึ สุกแล้วทุกคนเลย เอาก็ทุกคนสุกละฝนก็มาแล้วบัดนี้ โอ้ยฝนตกมาละ ปิ้งตัวนี้อีกบัดนี้ อันนี้นะปิ้งค้างไว้นี่แล้วก็สิไปซอยจุนะ มาทุกคนบัดนี้
รู้จักมันใช่ไหม
มาว่ามาซอยซีนก่อน หอม ทุกคนฮ้อนๆ ซอยแล้วเรียบร้อยทุกคนเต็มจานเลยได้นี่ซอยไม่ได้หมดมันเต็มจานก่อน พัดอันกินอิ่มถึงมาซอยใหม่อีก อันนี้เป็น แจ่วที่ค่อยแปลงกอยเพเพนี่เป็นเพอันชิ้นควายนะทุกคนที่เอาพูดอันเมื่อวานซื่นนี่นะ เพราะว่ามื้อนี้ไม่มีเพมานำ เป็นแจ่วเพคักๆ มามาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อปิ้งซีนโง่กับจำแจ่วเพมัน
ห่อก่อน
มามาทุกคนนี่พักนี้เอามาตำลัง พักคำพูห่อซีน
ไม่เชื่อ
จำแจ่วเพ
ให้เลิศ
น้ำหวานเด้กินอิ่มแล้วบ่กินตั้งแต่ตอนปิ้งน้ำหวานเนี่ยซิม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 อยู่ โอ้น้ำหวานกินผักอ่าตัวเก่งอะดีแช่บ่
แซ่บ
แช่บ่ล่ะ ชวนนึงปลาลุงกินข้าวนะ ปลาลุงกินข้าวน้ำน้ำหวานเด้อนะ
ก็แม่
กินผักไหม
คนสบายดีเนาะ
กินแล้วชิ้นจะเอาผักเฮานะ ชิ้นลาเด้อเชื่อ งั้นมุมเลยไหม ตุ้ยเลยไหมชิ้นลานะ
งามอยู่งามเลย
<laughs> แซ่บบ่แม่เป็นนั่นเลยลงแล้วบ่
เก็บไปถึงคำมาเล่นข้าวเด้อ กินซีนจำได้ไหมอ่ะจำเจียว
สินจำสินงู บ่แม่นเด้บ่แม่นแม่นมักเลยเนาะจำแจ่บแบบนี้เนาะ
ก็พูดโซ่มันมันก็ไม่ได้เอาแซ่บ
แซ่บบ่ โจดแล้วปลาลุงนะแซ่บนะ
ไม่เราเพิ่งเดินเข้าคอยเด้อ
มาแซ่บๆทุกคน
ทางพีเด้แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บ
อืม
พูดเหมือนกัน
ทำข้าวใหญ่คุยเลย
มันไปลุงนะ อืม
ทุกคน นี่คอยสีเอ็ดตัวนี้ได้เอาผักนี่ห่อแล้วก็คุยเอ็นเจียวผีนะคอยขึ้นเยอะแบบนะ ก็เลยไปเอาผัก อืม
ที่ไปทำไม่ได้
คุยแบบนี้เราได้ทุกคนเลย เออชอบคอยมาเถอะเจียวแห้งละพอปัดจำคำใหญ่พอก็ละ
น้ำจะถึงเรียกไม่ได้น่ะ มันซึ่งก็ไม่มา
เจ้า
นะ อืม อืมชอบหมด
ระหว่างการพัฒนา
หานั่งตักคนนั้นนั่งตักคน
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวดูมั่ง
แซ่บแซ่บ
สี
ปลาปิ้งทิ้งกระดูกลาง เอาน้ำหวานเด้อ
ครับจริง
ใส่เนี่ยลูกมัน ห้ามบอกห้ามนะลูกการนะห้ามบอกก้าว
กินมะพร้าว
อ่าก็กันไม่ได้กินไง
ตักผักอ่ะ
ตอนนี้ก็นอคอยกากินข้าวแรงอิ่มมานะทุกคน กินข้าวแรงมื้อนี้นะกินข้าวแรงกับปิ้งซีนโง่ทุกคนเลย เพราะว่าก็ไปเอาพูดซีนโง่อยู่อัน อันนะอยู่หน้าเขาสนิมนะไปเอาพูดซีนโง่อยู่หน้าสนิมทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะมาแล้วก็เฮ็ดเมนูปิ้งเพราะว่าลาบมะเพก็ได้กินแล้วมื้อนี้นะเฮ็ดเมนูปิ้งกิน น้องน้ำหวานกามากินปิ้งซีน แซ่บไปทุกคนเลยปิ้งกินกับอันแจ่วเพ เอาเป็นว่าคลิปนี้กาขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมแล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอย แต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อม ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่ทุกคน บ๊ายบาย